จ้าเจริญพร
โอ้ย ยากหลายแนวเนาะเจ้าค่ะเนาะบ่ว่างเลย
จ้าแม่น
ค่ะก็เลิ
แล้วกำแพงก็สิมาเฮ็ดพญานาคต่อแล้ว <laughs> พอดีมื้อวานเนี่ยก็ดินเข้ามาลงให้
โอ้ที่ส ที่ส่งรูปมาเบิ่งอันนั้นที่อยู่ในนั่นที่เจ้าค่ะ เห็นอยู่ อืมเริ่มถมดินเริ่มเฮ็ดฐาน
แม่น เดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอาตมาส่งไอ้รูปไอ้นั่นให้ก็ได้รูปที่ว่าที่สร้างพญานาคแม่จ้า
จ้าส่งให้ในเด้อเจ้าค่ะค่ะแม่น เอฟ ซีเพิ่นอยากเห็น
จ้า จ้า
บัดสิมาตามความฝันเด้ค่ะได้ยินว่าฝันดี
แม่นจ้าเดี๋ยวอาตมาส่งให้ อ๋อเมื่อคืนเนี่ยอาตมาฝัน
จ้า
ฝันจักว่าสิดีหรือบ่ดีดอกแต่ก็สิเว้าให้ฟังนั่นล่ะเออว่ามันสิดีหรือบ่ดีเนาะ
จ้า
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยอาตมาฝันว่าลูกชายอาตมาน่ะอ่าที่ที่มันอยู่กับอาตมานี่ล่ะ
จ้า
มันเอารถรถเก๋งไหม
ค่ะ
รถเก๋งคันคันคันไอ้รถเก๋งนั่นล่ะของอาตมาน่ะมันเอาไปซนไหมเอาไปซนมันขี่มันขี่ซนแบบเอ่อมันจะเป็นห้องแคบๆดอกเป็นห้องแคบๆเป็นคล้ายๆว่าห้องจอดรถอิหยังล่ะแล้วแล้วมันจะมีกำแพงข้างหน้าแล้วก็กำแพงข้างหลังเนาะมันขี่ซนข้างหน้าแล้วมันก็ถอยซนข้างหลังขี่ซนข้างหน้าถอยซนข้างหลังจนรถพังเบิดเลย
จ้า อืม จ้า อืม
หมุนเบิดบ่เหลือแบบมันมันย่นมันยับเบิดน่ะจ้ะนั่นล่ะ
จ้า โอ้
ฝันเมื่อคืนนี่คันฝันวันพระเมื่อคืนนี่
ห่วย บ่แม่นทะเบียนรถสิมาซะบ่เจ้าค่ะ
อาตมาก็มักเลยเพราะว่ามันตรงกับเลขที่อาตมาให้ต่องวดนั่นแหม
ตรงอีกแล้วเนาะ
จ้ะ
อืม
แม่น
ทะเบียนรถอันโตใดเจ้าค่ะ
เพราะว่า ทะเบียนรถเก๋งอาตมามันสองเจ็ดสองสี่
นาน
จ้ะมานี่เลขเลขเลขที่อาตมาให้คือสองที่อาตมามักเนาะก็คือสองเจ็ดกับสี่เจ็ด
ตรง แม่นเจ้าค่ะ ตรงกันคักเลยทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยนี่ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
แม่น แม่นแม่นจ้ะ
อืม อัน
อาตมา
อืม เลขงามคัก นี่ แต่ว่าให้ตัดเลนเบิ่ง
แม่น พอดีเมื่อคืนเมื่อ
จ้า
เมื่อคืนนี่ให้มันไอ้ให้ให้มันไอ้เฮ็ดป้ายนั่นล่ะเฮ็ดป้ายอ่าเชิญชวนอ่าเฮ็ดผ้าป่ามาสร้างพญานาคล่ะพอดีมันก็เฮ็ดป้ายให้มันก็ส่งให้ประมาณสองทุ่มนี่ล่ะจ้ะ
จ้า จ้า ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
สิได้เอาป้ายขึ้น
พอเฮ็ดป้ายแล้วแล้วจั่งใดมาฝันฝันเกี่ยวกับมัน
อืม
จ้ะ
บ่แน่เด้
ฝันเกี่ยวกับมันฝันว่ามันเอารถไปชนพังเบิดเลย
อ จ้า
ชนแบบบ่บ่บ่เห็นสภาพรถเดิมเลยน่ะจ้ะคือพังแบบยับเลยน่ะ
อืม จ้า
จ้ะ
บ่แน่เดะเพิ่นอาจสิให้โชคก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเริ่มสร้างแล้ว เริ่มถมดินเริ่มเฮ็ดหยังแล้วจั่งซี้แหมเจ้าค่ะ
อืม อาตมาอาตมาสงสัยที่ว่าเพราะมันเฮ็ดป้ายเชิญชวนเขามาสร้างพญานาคนี่ล่ะ
จ้า
บัดนี้ก็ไปฝันซั่นเด้
อื
จ้ะบัดนี้ฝันก็ฝันบัดนี้มันก็มันก็ทำนองว่าคล้ายๆว่าเกี่ยวกับตัวเลขพร้อมหั้นนะจ้ะตัวเลขที่อาตมาให้กับอ่าตัวเลขรถเนาะ
ม จ้า ตรงกันคักเนาะ
มันตรงกันมันเข้ากันซั่นเดะจ้ะแม่น
ทะเบียนรถตรงกันคัก อืม
แม่น
ฝันสั้นๆแค่นั้นแม่นบ่เจ้าค่ะ ถอยหน้าถอยหลังตำ
แม่น
อืม
แม่น แล้วแล้วมันก็ลงมาอาตมาก็ให้มันในความฝันนั้นให้ แล้ว
จ้า
อันในความฝันนั้นให้อยู่ให้บอกว่ารถคันนี้มันเป็นรถต่างประเทศ
จ้า
เวลาซ่อมเวลาหยังมันแพงอะลงอะไหล่มันต้องสั่งมาจากต่างประเทศเป็นหยังต้องมาเฮ็ดอาตมาก็ให้
อืม จ้า
ทำนองว่าให้ให้มันนะจ้ะ
อืม
นั่นล่ะ
จ้าอืมปกติฝันแต่วันพระวันโกนเนาะเจ้าค่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่นอาตมาสิฝันส่วนมากอาตมาสิฝันเกี่ยวกับอ่าวันพระวันโกน
แม่นอยู่ค่ะสาธุเด้อให้เป็นหยังบุญเนาะได้อ่าให้ถูกสามตัวตรงๆ
จ้ะ
เอฟ ซี สิได้ร่วมสร้างให้มันแล้วมันเสร็จเนาะองค์ปู่องค์ย่า
จ้ะจ้ะ
เพราะว่ายาวคักเด้เจ้าค่ะจักเมตร
แม่นอ่า
อืม
ถ้าถ้าถ้าเส้นตรงมันน่ะเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเมตร
โอ้
แต่คือพพญานาคมันมันต้องมีโค้งมีงอแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
จ้ะนั่นแหละมันมันมันดึงตรงบ่ได้พญานาคมันดึงตรงบ่ได้มันต้องมีโค้งมีงอก็อยู่ประมาณเกือบอ่าสองร้อยเมตร
อืม แม่น จ้า
เกือบนะเกือบถึงสองร้อยเมตรหรือหรือหรืออาจจะถึงเลยก็ได้จ้ะ
อื ม ค่ะ บัดนี้สององค์ซ้ำเนาะบัดนี้เนาะ
นั่นล่ะ แม่น
ใช้ทุนหลาย
อาตมาก็สิปั้นปั้นเทื่อละเทื่อละฝั่งเอา
จ้า
จ้ะบ่บ่ปั้นพร้อมกันจ้ะ
จ้าก็เฮ็ด
ค่อยเฮ็ดไปเทื่อละฝั่ง
ติดเกล็ดติดหยังไปเรื่อยๆแม่นบ่เจ้าค่ะ
ฝั่งถนน แม่นจ้ะแม่นแม่น
อืมโอ้สาธุ
ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ
จ้าก็ให้นี่ล่ะเลขเข้าเนาะจ้าจักสองสามงวดติดนี่คราวเดียวแล้วเนาะเจ้าค่ะสามตัวแตกนี่
จ้ะ จ้ะก็ จ้ะก็รอรอรอติดตามเบิ่งว่ามีการคืบหน้าไปถึงไหนเนาะเพราะว่าการว่าสิปั้นเองจั่งซี้น่ะก็สิรอรอรอท่าเบิ่งไปเรื่อยๆว่าอ่าความคืบหน้าของการปั้นพญานาคมันไป
อืม แม่น
จั่งใดเนาะจ้ะ
จ้าจ้าคือผ่านในวัดซอยกัน
อีกอย่างหนึ่งมัน จ้ะแม่นอีกอย่างหนึ่งบ่บ่แม่นองค์น้อยน้อยอะจ้ะอาตมาเฮ็ด
อืม แม่น
องค์ใหญ่น่ะ รู้สึกว่าองค์องค์มันใหญ่ก็ต้องทำตามระยะทางเนาะ
ค่ะ แม่นเจ้าค่ะ
ระยะทางที่ อืมจ้ะแฮ่งแฮ่งแฮ่งยาวเท่าใดพญานาคก็แฮ่งใหญ่เท่านั้นจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม แม่นจ้ะอู้คือสิงามคักเนาะตะหง่าอยู่หน้าวัดคือสิงามจ้ะค่ะ
เนาะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จั่งใดก็อย่าลืมส่งรูปมาให้เบิ่งนำเดี๋ยวสิเอาป้ายขึ้นนำอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะป้ายที่เชิญชวน
จ้ะจ้ะจ้ะเดี๋ยวอาตมาส่งให้
จ้ะจ้ะเอากันนั่นให้ศีลให้พร
จ้ะ
เอฟ ซี แฟนช่องแหน่เจ้าค่ะผู้ที่เพิ่นร่วมบุญเพิ่นก็มีมาเรื่อยๆ
จ้ะ จ้ะจ้ะจั่งใดก็อาตมาก็อนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี เนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่หรือ เอฟ ซี ที่เปิดมาเบิ่ง มาพ้อคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเลยจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมดังนึกคิดปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำๆรวยๆสุขสุขคนเทอญ
สาธุนมัสการเจ้าค่ะ
จ้าเจริญพรเจริญพร
เดี๋ยวสามานะจะทวนตัวเลขหลวงพี่มีเส้นให้ฟังอีกรอบเด้อค่ะในงวดวันที่สองมกราคมหกแปดเพิ่นฝันว่ารถชนฟันพังยับเลยพี่น้องทะเบียนสองเจ็ดสองสี่ ฝันบรรพะที่ผ่านมานี่จ้ะ พิจารณาเบิ่งแล้วก็ตรงกับสูตรหวยเพิ่นนำพี่น้องเอ่อตรงที่เลขเพิ่นปล่อยมาต่องวดจ้ะเก้าสี่เจ็ดวิ่งเจ็ดแล้วก็สองเจ็ด เอาพี่น้องค่ะมีเฮคักๆจ้ะนี่เด้อค่ะผู้ใดอยากร่วมบุญเนาะค่ะวันที่หนึ่งเนาะค่ะวันพุธที่หนึ่ง มกรา หกแปด จะมีผ้าป่าเนาะค่ะสร้างองค์ปู่องค์ย่ากะร่วมด้วยช่วยกันค่ะผู้ใด สายบุญเนาะค่ะสายองค์ปู่องค์ย่าอย่าลืมเด้อค่ะนี่ค่ะเลขหมายเลขบัญชีทางวัดสาบนาขึ้นให้อยู่ในกระดาษนี่ค่ะแผ่นนี้ เข้าทางวัดได้โดยตรงเลยพี่น้องจ้าย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทางเด้อสาบนาหยิบยกมาเป็นแค่แนวทางจ้ะ ก็ให้สามตัวแตกเนาะพี่น้องมึงเด้อค่ะทะเบียนรถกับเลขเลขที่มักคือกันคัก จ้ะเอ้าฟังให้จบที่หลวงพี่มีเซ้นส์เล่าความฝันจ้ะผู้ใดเห็นคลิปนี้เฮงๆปังๆรวยๆสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง